ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เฮ้
เบื่อ
ย เฮ้
เบื่อ
ย
กันเขาเบื่อ
เฮ้ย ที่รักก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาแล้ว
เบื่อแล้วอะนะน่ะแล้วเขาก็อะไรไม่รู้เขาเวียนหัวไปแล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเขาเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย
เขาก็ยืนรอไง
แกก็มานั่งรอดีๆสิเขาปวดหัวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อืม โอ้ยก็ได้ก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแกเตรียมของขวัญให้เพื่อนๆหรือยังเนี่ยถ้าแกไม่ได้เตรียมแล้วแกแบบเนี่ย
แกเนี่ย เรียบร้อยนี่
เอ้ยแกเตรียมอะไรให้เพื่อนๆอ่ะ
ไม่บอกเป็นความลับแล้วแกเตรียมหรือยัง
อืม นี่ไงเตรียมแล้ว
อ๋อโอเคนี่แกเขามีหน้ากากด้วยชึบ
ฮะ หวานใส่แล้วดูเหมือนคนจรจัดเลยหวานเหมือนคนจรจัดอ่ะ
เขาจะใส่ไปหลอกเพื่อนๆไม่ใช่มันคือหน้ากากแบบว่าปลอมตัวเขาจะแบบว่าปลอมตัวไปหาเพื่อนๆดูดิเขาจะจำได้หรือเปล่าเขาจำไม่ได้แน่
อ๋อเออแล้ว
ๆเอ้ยแกขำอะไรแกตลกอ๋อที่แกใส่หมวกซานต้าเขายังไม่เห็นขำเลย
อ๋อก็มันเป็นเทศกาลที่แบบเออใกล้เคียง
ไม่การมันผ่านคริสต์มาสมาตั้งนานแล้วทำไมแกยังใส่อยู่งั้นเขาขำแกคืนบ้าง
ก็มันใกล้เคียงกัน ไม่หวาน
ว้า
ไม่หวานแล้วแกคิดจริงๆเหรอว่าแบบเออเพื่อนๆจะจำแกไม่ได้อะ
จำไม่ได้การเนี่ยแกดูเห็นไหมเนี่ยเปลี่ยนเพราะว่า character เขาคือแบบผมขาวกับผมแดงไงเนี่ยบังหมดเลยไม่เห็น
อุ้ย แล้วเสื้อแล้วชุดแกอะ
โอ้ยไม่มีหรอกนะเพราะเพื่อนๆเขาคงจำไม่ได้หรอก
อ๋อโอเคโอเคเฮ้ยที่รักมีคนโทรมา
แค่นี้เอง เออใครโทรมาหรือว่าเจ้านี่
ไม่รู้เหมือนกันขอรับโทรศัพท์โอ้โหไม่นะตอนนี้โทรมาวันปีใหม่ไหมนะเดี๋ยวรับโทรศัพท์แป๊บนึง
โอ้โอเค
จิ๊บฮัลโหลครับ
เฮ้ย fretozz บ้านมันไปทางไหนเนี่ย
แล้วมาจากทางไหนอะ
มาทางแบงก์อะ
เออทางแบงค์เออแล้วใครชวนมึงมาวะ
เอ้า
เอา
โอ้ โอ้
<laughs> หยอกหยอกหยอกเพื่อนหยอกหยอกหยอก
เออทางขวาทางไหนทางไหนทางไหน
ถอยหลังไปทางโบสถ์อะ
ทางขวาเพื่อนทางขวาทางขวา
โอเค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 
ไม่ถอยหลังถอยหลังไปทางโบสถ์อะแล้วก็ตรงไปเลยแล้วก็จะเห็นแบบว่าที่ที่แบบเป็นสีเหลืองๆแล้วก็แบบ
อ่ะ เออเออ เออ เออเออ
หลังคามันจะแหลมๆหน่อยอะแล้วก็
เออเออ
อันนั้น
ขี้
โอเคโอ
สุสานหวาน
เคเฮ้ย
อันนั้นวัดนี่หว่า
อะเหรอเหรอ
เฮ้ย
อ๋อโทษที
โอเคโอเคเดี๋ยวไป
เออทางนั้นแหละลิศ
โทษที
โอเคโอเคเดี๋ยวไปโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เลี้ยวขวามาเดี๋ยวก็มาเองอ่ะเดี๋ยวก็เจอเอง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใช่ใช่เดี๋ยวก็เจอเลยบ้านสีแสบตาหน่อยอะ
โอเคโอเคไปโอเคโอเค
เออใช่ใช่โอเคหวานเอาไปรอหน้าบ้านเลยดีกว่า
โอเค
นี่ที่รักเขาเตรียมกล้องถ่ายรูปมาแล้วนะหวานนี่เอาไว้แบบถ่ายทุกคนใน
อะ
วันปีใหม่ของเรา 2022
โอเคเขาขอสวยๆขอรูปสวยๆเลย
อ่าสวยๆใช่ไหมครับได้เลยครับผม
โอเคแอคท่าอือ
อืม อืมนี่หวานก็ถ่ายไปที่เรียบร้อยแล้ว
เอออืมเอออุ้ยนั่นไงเอเลสมาแล้ว
เรียบมาแล้วเหรอ
เอาเออ
เดี๋ยวนะมาใครวะอ๋อนั่นมันโอ้นี่อายมาก่อนเหรอ
เขารู้สึกว่าเล็บมันจะเลยไปไกลมากๆเลยล่ะ อ้าว
โอ้เอา
เขารู้สึกอันนี้ไอเลสมาแล้วโอ้
อ๋อนี่ไงมากันแล้วโอเค
โอ้โอ้
แล้วนั่นใครอ่ะ
ไหนอะ
อ๋อนี่ใครวะอ๋อนี่เพชรนี่เองโอ้นี่พีทนี่หว่าโอเคมากันหลายคนแล้วอ้าวโอเค
อ๋อพี่โอ้ ย ทำไมเขาขับมาลง
พีทก็มาแล้วเอ้ย
มาเลยกิงกองกันจังเลยอะ
เบนี่หว่าเฮ้ยมาจอดรถตรงนี้ทุกคนมาจอดรถตรงนี้
ใช่ มาจอดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว่าไงวัยรุ่น
เออนั่นแหละ
โอ้สวัสดี
ทุกคนสวัสดีปีใหม
โอเค สวัส่ดีสวัสดีปีใหม่ทุกคนมา
ทุกคนได้เตรียมของขวัญมาหรือยังวันนี้มีแลก
สวัสดีวัยรุ่น ไม่ลืมเอ้า
ได้ขวัญมายังทุกคน
ของขวัญด้วย
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้ว
ลืม
อ้าวอุ้ย
ลืม
ลืมไปรถอันนึงเอาก่อน
อุ้ยลืม ชึบชึบชึบ
เอาลูกอมไปก่อนลูกอม
ชึบ ชึบ
เอ้ยลูกอมมีลูกอมด้วยเอ้ยขอบคุณมากครับเอ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะทุกคนนี่ทุกคนมายืนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน
อ่า
ได้เลยครับได้เลยครับ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ผมถ่ายด้วยได้ไหมครับ
อ่ะ
จริงดิสวยจริง
ไม่ต้องของภาพไปถ่าย
ใครอัน
เปล่าทางเนี้ย
What's your name? Where you come from?
อืม
เอานี่ใครอ่ะ
เอ็ม
I am from
What's your name? Where you come from?
โอเอ็ม
เดี๋ยวนะ มันไม่รู้จักกันจริงเหรอ
Hello bro
มิงมิง
วะ
มิงกะลาบะ
เอา
Hello bro Hello Hello bro
มังกะลา บู มังกะลาบู
สบายดีบอสบายดีบอ
สังกำลังกี้
What's your name?
มันจะมาเลยกินกันสลองกองแกง
คุณมาจากไหน คุณเป็นใครคุณพูดกับผมหน่อย
องโอ้ยไอพูด
ภาษา
ใครนี้ใครนี้
ไทยภาษาไทยไม่ใช่อังกฤษ
ไอพูดไทยไม่ได้เลย
เฮ้ย ถามจริงจำไม่ได้จริงเหรอชุดเดียวทั้งปีทั้งชาติเนี่ย
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
เออใคร
พี่หวานไง
เอาใครเนี่ย
เออ
ฮะ
หวานคือใครไอไม่รู้จัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่หวานต้องอ้วนกว่านี้
อ่า
โอ้โหพูดอย่างนี้มึงถอดหน้ากากมาต่อยกับกูเลยไหม
เอาดิพี่หวานลงเลย
โอ้โหพูดว่าพี่อ้วนเหรอเบต้าฮะมาดิสิ
เอ้ยหวานเขาว่าแกเพิ่มขึ้น5 โลนะ
อะไรนะ
หืม
เฮ้ย
ฮะ
อุ้ย
การ
อุ้ยแรงมากมาย
โอเคทุกคนครับมาถ่ายรูปกันดีกว่านะทุกคนโอเคทุกคนไปยืน
ว่า
โอเค
เหลือปล่อยไปแล้วกัน
หน้าโรงรถเลยนะครับทุกคนมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
หน้าโลงศพทุกคนเลยยืนหน้าโลงศพ
เฮ้ยโอเคทุกคนไม่ได้เจอทุกคนนานมากเลย
ลงรถลงรถลงรถ
นี่ไอ้ดีดีดีเอ้ยคนนี้ยืนไกล
อยากแปลกต้องแตกต่าง
โอเค
เกินพี่หมิวแบบไกลเกินนี่มันยืนตรงนี้ใกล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 ้เออยืน
อ่ะ
อยากแปลกต้องแตกต่าง
ชิดกัน
ขอได้ๆครับพี่
แบบรักกันมาก โอเคโอเคมา
อ้าว
นับนะครับเดี๋ยวผมจะนับนะครับเดี๋ยวนับนะครับ
ไปครับ
5 4
โอเสร็จวันไหนโทรบอกด้วยนะครับ
3 2 1
ถ่ายมันถ่ายอะไรทำไมมันสูงจังเลยวะ
ชึบโอเคทุกคนดูรูปไหมทุกคนดูรูปไหม
ไม่
ไหนอะ
นี่ดูรูป
จริงใจ
ไหนไหน
ดูรูปดูรูป
ทำไมมันเห็นกันมันถ่ายมุมสูงจังเลยอะ
ไหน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 
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทำไมอะ
ไหนดิไหนไหน
มันถ่ายอะไรวะ
ไหนวะมันถ่ายดิ
ทำไมอะไหนวะเออ
ก็คืนนี้พระจันทร์สวยไง
โคตรสวย
ไม่แล้วคือจะบอกให้เรียงแถวกันถ่ายรูปเพื่ออะไรเนี่ย
ทำทำไม
โอเคเอามาเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยตายดิอุตส่าห์ตั้งใจ
มีอะไร เอ้ย
เอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มา
อ่ะ ขอสวยๆเอาดีๆ
มา
อ่ะ
มา3 2 1ชีส
ชีสเน่า
โอเคครับทุกคนรูปนี้แบบจริงจังมากสวยมากๆทุกคน
ขอด
ไม่เชื่อโมไม่เชื่อไม่เชื่อ
ีๆเฮ้ย
เฮียไม่เคยมีความจริง
แล้ววันนี้เรามีอะไรกินบ้างเนี่ย
โอเคดูเสร็จแล้วตามมานะเดี๋ยวไปนั่งรอแล้วกันที่แบบจัดงาน
โอเคเดี๋ยวไปด้วย
โอเค
พี่การรูปไม่ดีถ่ายออกมาไม่หล่อสักคนไม่สวยสักคนกล้องไม่
อ๋อ
<laughs>
ดีไม่มีฟิลเตอร์
โอ้ไม่เห็นหล่อเลยหน้า
พี่ว่า โอ้พี่ว่า
ไม่มีฟิลเตอร์
ของพระ
เอ้ยพี่ว่าทุกคนไม่หล่อนะเพราะว่าพี่หล่อสุดฮะ
ไม่มีฟิลเตอร์รับไม่ได้กล้องไม่มีฟิลเตอร์
เออ จริงอันนี้จริงโอ้ไอติม
จริงจริง
ลงไอจีไม่ได้แล้ว
ว้า
โอ้
นี่
ว
เยอะแยะไปหมดเลย
วางโลกก่อนโอเคทุกคนเชิญนั่งเลยครับทุกคนมีอาหารเพียบพร้อมแล้วก็มีอุปกรณ์การละเล่นนะครับทุกคนนี่มีบอลลูนด้วยทุกคนมีบอลลูนนะครับทุกคนนี่
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โหโอ้ทำไมเยอะจังเลยเนี่ย
เฮ้ย
อืม
มี
เฮ้ย
เก็บนะใครเก็บ
อะไรบ้างเนี่ย
อืม
ใจเย็นใจเย็น
นะใครเก็บ
เขารู้สึกว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วนะ
คนเก็บก็ต้องเป็นหวานแล้วทุกคนเพราะหวานเป็นแม่บ้านนะครับ
ไม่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 เขาจะให้ช่วยกัน
อืมอืมอืม อืมแซ่บแท้เนาะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะทำอันนี้ให้กินแล้วกันนะ
หวานปิ้งบาร์บีคิวเลยหวานปิ้งบาร์บีคิวโอ้ย
การแต่แกลืมไปหรือเปล่าว่าแกลืมเอาไฟแช็กให้เขา
อืม
อ่
อุ้ย
เบต้าได้เอาไฟแช็กมาไหมอ่ะ
า
อืมแป๊บนึงกินอยู่
โอเคพีทมีไหมไฟแช็ก
มี
โอ้โห
พี่
นี่
โอเคโอเค
มากินฟรีใช่ไหมทุกคนนี่มากินฟรีใช่ไหม
อืม
เออ
ใช่
ปั๊บ
นั่นสินะโอเค
ของฟรีไม่เรียกไม่ได้
thank you มาก
อืมโอเคทุกคนมาทุกคนเอาคนละขวดนะเบียร์หนึ่งขวดนี่
โอเค พีท เตรียม
ฮะ
เม็ดหนึ่งขวด
ขวดอะไรอ่ะ
นี่
อืม
อยู่
โค้กโค้กโค้ก
เฮ้ยอยากกินอยากกินไม่ใช่เนี้ยมีอื่นป่ะ
ไว้พี่ ผมเด็กดีผมไม่กินเหล้ากินเบียร์อ๋อนี่โค้กนี่หว่า
นี่โค้ก โค้กนี่พี่หมิวเอาไปหนึ่งขวดเอาไปหนึ่งขวดนี่หวานเอาไปหนึ่ง
โค้ก
เอาหนูโค้ก
ขวดหวาน
เอ้ยผมเป็น
โอเค
พี่หวาน
เด็กไม่ดีอะผมไม่ชอบ
thank you
พี่หวานขโมยโค้ก
กินโค้ก
อ่ะขอโทษละกันอ่ะเอาไปเอาไปเอาไป
อร่อย
โอเคทุกคนกินให้อร่อยนะครับ
อ่ะทุกคน ใกล้จะสุกแล้วเออ ใครทำน้ำหก
จูบ จูบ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 
เออทุกคนมันมีร้องเพลงด้วยนะมีเผื่อใครอยากร้องเพลง
จืบ
เออใส่ร้องเพลง
เฮ้ย
เอ้ยเขารู้สึกว่าอายร้องเพลง A E I O U เก่งมาก
ผมอยากเล่นกลอง
โห
เอาเลย
มาเดี๋ยวผมร้องเพลงเองครับทุกคน
โอ้หูแตกแน่
แต่งแต่งแต่ง
อ่า
ทุกคนบอกแค่นั้นแหละ
แต่งแต่งแต่ง
อุดหูอุดหู
แต่งแต่ง
โอเค
อุดหู
โอเคทุกคนครับฟังเพลงหมดแล้วครับทุกคน
แต่ง
อุดหูอุดหูอุดหู
เตรียมแก้วหูแตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ ทุกคนเตรียมปิดหูนะคะทุกคน
โอเคครับผมมา 3 2 1ใจผมแตกสลายเลยครับมง
โอ้ยปวดหู
เอ้ย
โอ้โห
โอ้ยหูแตกหูแตกโอ้ my god
โอ้ยช่วยด้วยโอ้
เออเอ้ยยังไม่จบเพลงขอจบเพลง
ยบาร์บีคิวไหม้หมดเลยเนี่ยโอ้ย
โอเคไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้ว
โอ้ยแก้วหูแตกโอ้ยเลือดเลือดโอ้ยหูเลือดออกหูเลือด
ยังใจเย็นใจเย็น
พอ
ออกโอ้ย
ใจเย็นอันนั้นใจเย็น
มึงอาการหนักพอ
อืมน่าไม่ใช่โค้กแล้วน่าจะเหล้าแล้วไงเนี่ย
ใช่
เออโอเคทุกคน
แต่ไม่รู้สึกว่าบอลลูนมันเยอะเกินไปแล้ววะเนี่ย
นั้นเรามาจับของขวัญกันเลยดีกว่าไหมเพื่อแบบไม่ใช่เป็นการแบบเสียเวลา
เอาเลยเอาเลย
โอ้ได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 ้
นาฬิกา เทียนไขกรรไกรตะไบ
ดีนะเขาเตรียมมาแล้ว
มาครับทุกคนนะ เดี๋ยวให้ คนอายุน้อยสุดสุ่มคนแรกแล้วกันนะครับเป็นน้องไอริสเมเปิลนะครับทุกคนจบมือ
โอ้โห
ตบมือเลย
เย
อันนี้ตบมือตัวเองค้รับนี่ตบมือตัวเอง
อ้าวโอเคงั้นไม่ตบแล้ว
แปลก
ตบมือแบบอายุน้อยหรืออายุเยอะ
อ่ะถ้าอายุน้อยจะ
อายุแก่อายุแก่
น้อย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 
เป็นไง
อายุแก่
เอาเลยสุ่มเลย
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาเลย
ดนซ่าเกมมิ่งเอ้
ได้ใครเอ่ย
โดนสร้าง
เอา
ย
เกมมิ่ง
ว่ะ
โดนซ่าโอเคครับ
ด้วยว้าว
คุณไอมอบของขวัญให้โดนซ่านะครับ
เฮ้ยแก่เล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 ย
ได้ครับ
โอ้เดี๋ยวไม่
นี่แกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะ
แก่เลยแก่เลยแก่เลย
แกะเลย
เลย
แก่เลย
แกะเลย
แกะเลยแกะเลย
เลยแก่เลย
แกดีวะ
โอ
แย่เราได้
โอ้
้
ยได้เป็นส้ม
ซุปเปอร์แครอท
เฮ้ยส้มทิราซูมิ
ทีรามิสุนะครับส้มทีรามิสุ
ส้มทิราซูมิ
อ้าวเหรอทำไมเรามองเป็นแครอทไว้อ่ะ
ไม่รู้กี่พันแล้ว แกนอน
มองเป็นแครอท
มาเป็น
ราซูมิ
พืชผักเลยพืชผักสวนครัวเลย
โอ้ ยเอ้ยดีใจกับดนด้วยทุกคนเนี่ยทุกคนนี่ดีใจด้วยนะดนดีใจด้วย
แบบรักสุขภาพไงกินผลไม้เยอะๆใช่
โว้ว
เอาไปปลูกต่อเอาไปปลูกต่อ
พี่โดนกดต่อพี่โดนกดต่อ
กดต่อใช่ไหม
เออต้องส่งต่อนะครับ
ใช่กดต่อกดต่อ
มา
ได้ใครครับ
ได้ของฟรีโต๊ด
เย
โอ้ย็
ด
เฮ้ยขอภาวนาให้เป็นผู้หญิงสวยๆผู้หญิงนม
เฮ้ย
เออ
โตๆเฮ้ย
ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
การพูดอะไร
เฮ้ย ติดเลทติดเลทเดี๋ยว
โอเคไม่ได้กลัวเด็กว่าแล้วกลัวเมียต่อยอย่างเงี้ย
เอาไป นะ ไป
โอเค เออขอให้เป็น ผู้หญิง
อะไรอะไร
สวยๆ
ฮะ
โอ้ย
ยังอีกยังอีก
โอ้โหไม่พี่การผมเอาเองแล้วอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โหเจ๊
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เจ๊โอ้อันนี้ก็ไม่พอกันเลย
อ้าวทำร้ายร่างกายเด็ก
เอาเลยเอาเลยเปิดเลยเปิดเลย
นะ
นี่ครับโอ้ยบลูเบอร์รี่พาย
อ่ะ
เอาไว้ปาหน้าเมียอะไรเนี่ย
มันอยู่นี่
เฮ้ย
อ๋ออันนี้เหรอ
เฮ้ยเกมว่ะ
อุ้ย Nintendo Switch
เย้ เครื่องเกมเหรอ
เฮ้ยโคตรเอา
เฮ้ย อยากเล่นมานานแล้วว่ะเดี๋ยวเอาไปขายต่อแล้วกันน่าจะได้ราคาสูง
เอาเรื่องเอาเรื่อง
เอ้าบอกว่าอยากเล่นมานานแต่เอาไปขายต่อ
<laughs>
เออทำทำไม
ไม่นะ
อะไรวะ
ช่วงนี้ยิ่งชด
อ่าต่อต่อการต่อเลย
โอเค
ต่อเลยต่อเลย
ได้เลยโอเค
ได้ของใครต่อ
สามนับทำไมวะ
คงไม่ได้กดสักทีหรอกวันนี้ โอเค
ชื่อเฮ้ยได้ของหวานซ่าว่ะ
เฮ้ยของเขาเหรอคือเขาจะบอกเลย
เอาว่า
เฮ้ยได้แล้วที่รัก
นะว่าอันเนี้ย เขาแบบไปหาซื้อตั้งแต่แบบโอ้โห3 เดือนก่อนนะการกว่าเขาจะจองได้แกรู้ไหมว่ามัน
ไม่
ไป
ยากแค่
คือเขา
นอนเถอะ
ไหน
ให้แกไม่คือเขาให้แก
อ่ะเหรอ
เอ้า
โอเค
เอา
โอ้โห
เอ๊ะกูอุตส่าห์พูดตั้งนานดีนะไม่พูดจนจบเขาถึง
นี่เอาไปเอาไปนี่เราเปิดดูหวาน
บอก โอเค ขอให้เป็นผู้ชายกล้ามโตๆแล้วเออ
ผู้ชายตั้งโต
ไม่โอเคโอเค
ผู้ชาย
เออ
ตั้งใจตั้งใจละขอให้เป็นผู้ชายหล่อๆ
ใจเกเร
จะกินเลย
หล่อๆ โอเคเออ
อะไรนะ
ไม่
ขวด
ขอได้แบบเออนั่นแหละ
แก้วเยอะอยู่นะแถวนี้
อ่า ฮึบโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอิ่ม
วางดิลอง
ฮะ
เราคลิกขวาดู
วางดิลองวาง เฮ้ยมันจะแดง
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นด้านเอง
เฮ้ยไม่น้องแพนด้าแดงน้องแพนด้าแดง
อ้าว
เอาไปเองเฉย
ของเขา
ไม่ก็เขารักมันอ่ะ
ไม่ของเขาเอามา
เออ
โอเคขโมย
เฮ้ย
คีคี
มันก็อยู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอ
เออนั่นสิ
โอ้ยน่ารัก
นั่นดิ
อ่ะ
นี่ครับทุกคนคือผมประมูลตัวนี้นะครับนี่ผมขอประมูลตัวนี้ตัวละ50,000
พาน้องไปเล่น
ดอลลาร์นะครับ
เริ่มมา
เอา
เอ้า
ใครที่อยากได้
ไม่เอามันเหรอ
ไม่ของขวัญ
สามารถ
500,000 500,000
กู ของขวัญกู
เอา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 
นี่เอ้าตอนแรกนึกว่างานนี้มากินฟรีที่ไหนได้ต้องเอาตังค์มาอีกอะนี่
เออใช่โอเคแล้วกดต่อเลย
เอาใช่เหรอ
โอ้ก็สามากิน
แล้วกัน
โอเคหวานสม
ฟรี
ล่อใจ
ต่อเลยหวานสมต่อ
ขอของใครดีนะมีของใครดีๆบ้างวะ คือ เบต้า
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
my gosh
เอ้ย
ไหนพี่โมมาต่อโมต่อโมต่อ
โอเคโอเคจะพูดต่อโอ้โหกูลืมไปหมดแล้วก็คือนั่นแหละพี่สั่งแบบสั่งจองตั้ง3 เดือนเลยนะกว่าจะได้กล่องนี้มาแบบมันยากมากเบต้าแบบว่าคนต้องการแบบเป็นที่ต้องการอย่างมากอ่ะ
ไม่นอนดีกว่า นอนละ
ยัง
บทไม่เห็นเหมือนเมื่อกี้เลย
นอนแล้ว
เออนั่นแหละเหมือนกันแหละ
ยังไม่ถึงเวลา
อ่ะ มันแพงมากๆเลยนะเบต้าห้ามเอาไปขายต่อห้ามเอาไปมูลห้ามไปเอาเลยอย่า
กุชชี่
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิด
อันนี้เบต้าเปิดเลยเปิด
เปิด
เลย
เลยเปิดเลย
เลยเปิดเลย
นี่เป็นอะไรเบต้า
ฮะ เฮ้ย
โคตรแพง
โอ้ย
คนต้องการเยอะมาก
ของอย่างแพงอะเบของแพงมาก
เฮ้ย โอ้โห
ฮะ
โอ้โหทำลายจิตใจ
หยอกพี่หยอกหยอกหยอก
โอ้โห
ทำลาย
โอ้อย่าง
หยอก
จิตใจ
แรง
โอ้แพงนะ
หยอกหยอก
โอ้เกินไปหรือเปล่า
หยอกหยอก
แรงมาก
บี
หยอกหยอกหยอก
แรงมาก
อ่ะโอเค
หยอกผมดีพอดีเลยเอาไปให้ลูกให้เมีย
เออ
โอ้โหมีเมียด้วย
มีเมียด้วยเหรอมีเมียด้วยเหรอ
โอ้
ไม่มี
เอาแล้วให้ใคร
พกเมียมาด้วยเหรอ
เนี่ยเอาให้น้องมาด้าแดงเล่นเนี่ย
ใช่
เออเนี่ย
เอาไปลูกเอาไปคาบเล่นเด้อเอาฝากหน่อย
<laughs>
ไม่เอาเดี๋ยวเปื้อนน้ำลาย
น้องนอนน้องนอน
มากดจึก
โอเค
อาย
ได้ใคร
อาย
อ่าลืม
ไอ
ได้น้องอาย
ปื้น
ไหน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 โอ้โห
อยู่ไหนอ๋อนี่ไง
นี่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 
ขออ้าวอ้าวอ้าว
เอา
อะไรเนี่ยตอบก็ง่ายได้ดิ
เนี่ยบอก เลย <coughs> บอกเลยคุณนี่เป็นคนที่โชคดีมากเลยเพราะว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เปิด
เพราะ
วะ
เองดีกว่า
ว่า
เพราะว่าเปิด
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง
เลย
ถ้า
เอาอย่า
อ่ะ
ได้พืชผักนี่
บังอย่าบังอย่า
เอ้ย
หาอีกเลย
บังอย่าบัง
อ่ะเพนด้าเพนด้าแดงอ๋อมานี่ลูกมานี่
น้องไปเลยน้องไปเลยน้องไปเลย
เปิดเลยแล้วเปิด
ฮะอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยเป็นเงินเหรอ
อุ้ย อ่ะ
โอ้โหรวยแล้วรวยแล้ว
ไม่ทำไมสีมัน
โอ้โ
ให้แล้ว
แปลกๆวะเหมือน
ห
หลังไมค์คืนด้วยหลังไมค์คืนด้วยหลังไมค์คืนด้วย
แบงค์
โอ้โห
ไม่ใช่แบงค์กาโมเหรอวะ
เฮ้ย แบงกามูไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
เออ
ไม่
แบงกาโม่ดีกว่า
ดูสีออกดูสีออกดูสีออก
ของจริงของจริง ของจริงของจริงของจริงจาก
นี่ของจริงของจริงของจริง
โอ
Google
้
โอ้โหอ๋อโอ
จริงจริงแบบ
ฮะ
เค
ปริ้นมาเลยแบบ
กินมาเหรอ
โอเคแบบปริ้นมาเลยใช่ไหม
เออปริ้นมาเลย
โอ้โหบินมาเฉย
โอ้โห
เป็นมา
ปริ้นมา
บินมา
เลย
เลย
เสย
เออดีดี
โอเคกดต่อเลยกดต่อเลย
เอาไอ้
เอาอาย
ไอกดไอกด
ไอ้ไม่ไหนไม่กันต่อสิ
เอาได้เงินแล้วหนีได้เงินแล้วหนีดูนะดูเท้าตับตัว
<laughs> จะกลับบ้านแล้วแกโอ้โห
เออจะหนีเออคือได้เงินแล้วกลับบ้านเลยว่างั้นเออ
คุ้มแล้วไง
พีดพีดเฟดเฟดพีดพีด
ฮะ
พีทพีทพีท
แล้วกูฟีดฟีดกูได้ยินฟีด
อ๋อ
พีทพีท
ฟีด
มันคือแบบของขวัญที่ดีที่สุด
โมเยอะโมเยอะ
เออ
เออ
วางเหอะ
มาโมทุกคนเลยอะ
โมเยอะโมเยอะ โมอยู่ละ
เนี่ย
ฮะ
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
อ๋อคือไม่ได้เอาของขวัญมา
หวบ
เอาคือไม่ได้เอากันมา
อ๋อเรือเอา
อ้าว
อะ
อ้าว
บ้าเราแบ่งกันไง
บิดไปแล้ว บิดไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อแบ่งกัน
นี่คือของขวัญโอเค
ง่าย
ดีแล้ว
แสดงว่า
กับพี่
ดีแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วพี่คุ้มแล้ว
เรือมา
เอออะไรมัน
จะได้เล่นหรือพี่หมิวนะครับ
พี่เหมียว
เอาเอาคนสุดท้ายเอา
หนู
เฮ้ย
<laughs> คนสุดท้าย
โอ้ไม่น่าสงสารจริงๆเลย
<laughs>
คนสุดท้ายไม่ต้องสุ่มแล้วมั้ง
เออมันก็สุ่มโอ้ยไม่ลุ้นเลยว่ะโอ้ไม่มัน
เอ้าโม้กับเขาบ้างสิเราอะ
ไม่โม้อะไรเลยวาง
ไม่โม้ไม่ฟัง
เหรอ
ไปเลย
พี่โม้กันดิ
เปิดเลยพี่หมิว
เอาพี่เอาถูกเอา
พี่ได้อะไรบ้างพี่ได้อะไรบ้างเนี่ย
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อะ
อะไรวะน่ะ
โอ้ได้อะไรเนี่ยอันนี้คือถุงเงิน
ถุงเงินเหรอ
ถุงอะไร
ถุงทอง
ถุงทราย
ถุงทอง
อุ้ย
เอาถุงทราย
อุ๊ย
โอ้ลาก่อนเลย
อุ้ย
ถุงทรายเหรอเอาไว้เห็นไหม
ถุงใส่ทรายเอา
เอ้ยข้าวสารเสกหรือเปล่าข้าวสารเสก
อุ้ย
เข้าโอ้ข้าวสารเสก
วิญญาณร้ายจงออกไป
ใช่แน่ๆเลย
ไอ้ผงขาวผงขาวผงขาว
โอ้ยหน้ามืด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 โอ้ย
เอา
อ้าว
วิญญาณโต๊ด
อ้าวไฟเข้าตา
นั่นไงวิญญาณโต๊ด <laughs> เออ
เข้าตาแล้ว
อย่าขยี้ตา
วิญญาณ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เด้อ
เป็นไงโดนข้าวสารเสกทีปวดหัวเลย
โอเคข้าวสารเสกเอาไปใช้กับพี่นนท์นะครับทุกคนมาโอเคพี่หมิวส่งต่อเลย
อ้าว
ยังต้องสุ่มอีกเหรอ
สุ่มไปวะ
เดี๋ยวจะสุ่มเลย
ไม่ต้องสุ่มอีกเหรอ
ให้เลส
เอาสวัสดีครับเอา
เอาไป
อ๋อไอเลส
เอ้ยดีใจยังเลย
ลืมไปว่าไอเลสยังไม่ได้อันนี้
เย้
อ่ะเอาไปพี่
โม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 
นี่นี่นี่
เออโมโม
ด้วยโมด้วยโมด้วย
แล้วผมต้องให้ใครอ่ะ
ว่าหมูเออ
ให้ตัวเอง
อ่าเอาของพี่หมิวไปก่อนแล้วกันนะเลยเอาไป
วาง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 
มันคืออะไรไม่รู้เก็บมาได้ข้างทางเอาเฮ้ย
เอา
เฮ้ยเออ
วางดิเอา
โอ้โห
อุ้ย โอ้อันนี้เหมาะกับเลสมากโอ้โหขอตบมือ
เอ้ยไอเลส
เลสได้บ้านตั้งหนึ่งหลังเลยนะเล
กับรางวัลนี้นะครับขอตบมือกับรางวัลนี้ขอ
ได้ยิน
สบ้านสำหรับเลสคน
ตบมือ
ข่าวว่าบ้านเก่าแล้วนี่นี่ไงได้บ้านใหม่แล้ว
เดียว
นี่คือโอ้ย
อ่ะพี่โต๊ดให้บอกกับนายดี
คือนี่คือเลสไม่มีบ้านเลสสามารถอยู่
อ๋อนี่ไงให้
ให้
แพนด้า
ได้เลยนะ
โต๊ดบอกกับนายดี
แดงให้แพนด้าแดง
ให้แม่แดงให้แม่แดง
เออให้น้องเป็นหน้าแดงเออขอบคุณมากขอบคุณมากนี่เดี๋ยวเอามาตั้ง
นี่ไงแพนด้าแดง
แล้วผมต้องให้ใครอ่ะ
ไง
เอ้ยให้แพนด้าแดงคืออะไรคือเลสไม่รักน้องเหรอ
เออคือเลสรักน้องเหรอดูน้องเนี่ยน้องแบบ
น้องเสียใจไหมน้องสปินเลยเนี่ย
เนี่ยเอา
ตายซะ
ดีใจ
อุ้ยเลสทำร้ายน้อง
ไอ้ลี ลีทำไมน้องทำไม
แบนเลสแบนเลสแบนเลส
เอาแล้วไม่แล้วใครยังไม่ได้อ่ะไม่แล้วใครยังไม่ได้
นั่นดิใครตอนคนแรก
เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้
เอาเหรอ
อย่าคนแรกที่สุ่มมือใครอ่ะ
มันมี 8คนไม่ออกมันต้องครบคู่ดิเออเอาไปเพิ่มได้ไหม
เออเอาไปเพิ่มแล้วกันเออ
โอเคเอาไปเพิ่มซะด้วย
เฮ้ยอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดเด็ดมากเลยระวัง
หวัดดี
ไหนไหนแกะ
ไม่ได้ เอาเด็ดเด็ด
เฮ้ยไม่ได้
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาวางเอ้ยเอา
เออนั่นแหละ
เลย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 
อะไร
เฮ้ย
อ๋อคือเด็ด
ดีแล้วที่ไม่เอา
อะไรอ่ะ
เออโอเคโอเคดี
พริก
พลิก
ได้เฮ้ยทำไมมันมีกีตาร์
เฮ้ย
อ๋อ
ฮะ
กีตาร์
กีตาร์ในดงพริกเหรอวะ
เฮ้ยมีอีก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 
เออ
มีอีกเหรอ
มีอะไรอีกอ่ะ
กีตาร์
มีอีกเหรอเข้าตัวใครหรือเปล่า
แล้วของอยู่ไหน
ไม่มีนะ
อ๋อนี่โอ้โหมีที่ดูส้วมด้วย
อ่ะเอาอยู่นี่อยู่นี่
ไม่มี
ไม้ดูดซ่วม
ไม่มี
อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
ไม่มี
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ม
โอ้โห
ี
แล้วเอาตัวพวกจากไหนเนี่ยเบต้า
ของผม
โอ้โห
เอาเฮ้ยเอาไอ้โจ้
อ๋อก็มาจากเองใช่ไหม
มางานแต่ว่าพกโน้ตบุ๊กมา
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว
ด้วยเหรอวะ
เฮ้ยทุกคน
ตายแล้ว
เบต้า
จับมันจับมันไอ้จีโจรไอ้โจร
เฮ้ยจับไอ้โจร
ไอโจรโดนตะหลิวฟาดตูดแน่
ของขวัญ
เอาวางกันแล้ว
ไว้ได้ไงวางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เอ้าหายไปเลย
อ้าว
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะผมพูด
อ้าว
โน้ตบุ๊กกูหายไป
แค่นั้นแหละ
อ้าว
โน้ตบุ๊กหายไปไหน
2,000 years later.
คนไอมีของขวัญ
เหมือนคนร้ายดิ
คนร้ายคนร้าย
พิเศษ
ไม่
อะไรอ่ะ
มีของขวัญพิเศษ
โดน
ไหน
คนต้องยืนหน้าเวทีเดี๋ยวจะโยนลงมาจากข้างบนแล้วก็เอามาแย่งกัน
โอ้โห
โอ้โห
ฮะโยน
ได้เลยได้เลย
อะไรวะตังเหรอวะ
ว้าวว้าวว้าว
อะไรไป
ของขวัญพิเศษ
พร้อมพร้อมพร้อม โอ้
เอามืดเอา
โอ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด
เออ อันนี้คือของขวัญพิเศษเหรอวะ
เอาทำไม
เฮ้ยยัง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 
ไฟแดงเล่นกอง ไฟแดงเล่นกอง
โดนเลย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 
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยไม่ดี
โดนเลย
อะไร
อ้าวเนี่ยโดดจริงด้วย
เอาโยนจากตรงนี้ก็ได้ โอเค3 2 1
อุ้ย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 
เฮ้ยเว้ย
โอ้
เฮ้ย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 
หน้ามืดเลย
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
โอ
ตามตามตา
้
เฮ้
มตาม
ยโอ้ยไม่ตามดีกว่าเหนื่อยอยู่ตรงนี้แหละ
เอามาเอามา
ตามใครก็ได้ไปเอารถทีไปเอารถที
เอามา เอามาเอา
ไม่ตาม
จะ
มา
แล้วเหนื่อย
มาแย่งกันทำไมว่าก็กูได้
เอา
ไม่ตามแล้วเหนื่อย กินหมูดีกว่า
เปิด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 
ไหนไหนได้อะไรได้อะไร
อืม
ชึบอ้าวไม่ทันด้วย
เฮ้ยได้ทอง
โอ้ยทองหวาน
โอ้โห
เฮ้ย
ทอง
เฮ้ย
เดี๋ยวกันเดี๋ยว
หวานรวยแล้วอ่ะ
เอาเงินคืนมาเลย
ทุกคน นี่มันทองหยิบทองหยอดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หวานไม่คือเขารวยแล้วเนี่ยสาวๆต้องมาติดเขาเต็มแน่เลยเว้ย
อ่ะโอเคงั้นบาย หาผัวใหม่ว้าว
เฮ้ยหวานไม่ได้ถ้าแกจะหาผมใหม่ก็ต้องออกจากบ้านเข้าไปนะ
เออแต่นี่ก็ครึ่งหนึ่งกับบ้านเขาเหมือนกัน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับผัวใหม่
ใช่
เออว่าแต่นี่มันเวลากี่โมงแล้วเนี่ยทุกคน
เออ
<laughs> ไม่รู้อ่ะใครมีนาฬิกาบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเอานาฬิกาในบ้านแล้วกันนะแป๊บนึงโอ้ยแล้วก็เอาทองไปเก็บด้วยฮีได้ทองโอ้ยรวยเละรวยเละ
โอเคโอเคโอเค
พี่โดนเราเอาอันนี้มาด้วยนี่
รวยเละ
แพนด้าแดง
ฮะ
เฮ้ยทุก
อ่ะ
ผู้
คนอีกทุกคนอีก
อ้าแพนด้าแดงกู
10 วิอีก10 วิอีก10 วิ
ทีวีเหรอ
เออไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเตรียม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 ทุก
ผู้หยิบผู้หยิบผู้พี่
ทุกคนทุกคนทุก
คนเตรียม
โดนหยิบผู้
ไหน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 
คนหยิบผู้หยิบผู้หยิบผู้
ผูอยู่ไหนวะผู
นี่ผู้
ผู้ไหนผู้ไหน
อันนี้มัน
นี่เอาผู้
ทุกคนเลยมาแล้วทุกคนเลยมาแล้วทุกคนเลยมาแล้วเร็วจุดจุดจุด
ไข่นี่วะ อะ เย
เฮ้ยปีใหม่แล้ว
้ วู้ฮู้
สุขสันต์วันปีใหม่
เย้
สุขสันต์วันปีใหม่
โอ้แหละ
โอ
โอ้โหโคตรสวยอ่ะ
้
โอ้
ปล่อยบอลลูนปล่อย
โอ้โอ้
ปีใหม่แล้วทุกคน
บอลลูน
โอ้สุขสันต์ปีใหม่ครับทุกคน
สุขสันต์วันปีใหม่ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรง
ขอให้รวยๆครับรวยๆรวยๆ
ร่ำรวยร่ำรว
รวยๆเฮง
ยยูฮู
ร่ำรวยร่ำรวย
เราจะจากหมากลับครับเราจะจาก
ใครทำน้ำ
โอเคโอเคเหมือนบ้านอยู่บ้านเดียวเลยอ่ะ
หมากลับ
นั่นสินะ
เออ
<laughs>
เพราะว่า
ได้ได้
ไม่ไม่ไม่
บ้านอื่นเขานอนหมดแล้วไงล่ะ
บ้านอื่นเขานอนกันแล้วเดี๋ยวเขาต้องมาเนี่ย
เขาต้องมาด่าแน่เลยไอ้พวกนี่พวกกูนอนอยู่
เราทำอะไรกัน เออ
เราไม่เกี่ยว
ข้างบ้านก็มีแต่มนุษย์ป้า
เราไม่เกี่ยวเดี๋ยวสองคนนี้โดน
สงสัยเขาไม่อินกัน
อ้าวก็จริงนี่หว่า
จริงจริง
งั้นกลับบ้านไปได้แล้วพวกนี้กลับบ้านไป
โอ้โหหวานโคตรโหดโอ้โห
โอ้โห
ไล่ขนาดนี้
โอ้โห
โห
มีไปก็ได้
โอเคไว้เจอกันทุกคนไว้เจอกันไว้เจอกัน
ได้หาอยู่ไปแล้ว
แล้วเจอกันครับทุกคนแล้วเจอกัน
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
บ๊าย
ไม่อยู่ละไม่อยู่ละ
กัน
บาย
ไม่อยู่ไม่อยู่ละ
ใครเก็บกวาด
อืม
พี่การ
ไม่ใช่เขา
เอาไปแล้วนะพี่โอ้บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปน้องแพนด้าแดงเราไปกันดีกว่าน้อง
หวานแล้วแกจะต้องเก็บนี่
ไปละ
บ๊ายบายการฝันดีไปนอนกับน้องแพนด้าแดงแล้ว
เจอกันทุกคนบ๊ายบาย
เฮ้ยทุกคนอย่าเพิ่งไปมา
วู้ฮู
บ๊ายบายเจอกันนะบ๊ายบาย
ช่วยเก็บก่อน้เลย
เจอกัน
ไปแล้ว
โอ้ยอ
บ๊าย
กันเจอ
ย่าเพิ่งไปช่วยเก็บก่อนดี
บาย
กัน
ว่า โอ้